สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวคนเดิมครับมาขณะนี้พ่อไสวคนเดิมก็ยังวนเวียนอยู่ที่วัดป่าหนองแก้วอยู่นะครับยังไม่ได้ไปไหนเพราะว่า ตัวเลขอยู่ที่พระพุทธรูปต่างๆก็ยังมีเยอะอยู่นะครับเนาะ ตามที่ พ่อไสวคนเดิมได้มาที่วัดป่าหนองแก้วนี่นะครับเนาะกับเป็นอย่างเพราะว่า งวดที่แล้วเนี่ยครับมาเอาเลขอยู่จับเลขให้กับ FC ผิดนะครับว่าพ่อไสวคนเดิมก็ขอโทษขออภัย FC นะครับเด้อที่ลงตัวเลขให้ผิดนะครับเพราะว่า เลขตัวเลขที่ลงไปหันมี195ชุดหนึ่งคือเป็นเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ครับ แต่ว่าเขาบ่ได้ลงเป็น2ตัวให้นะลงแค่3ตัวให้ครับเป็น3ตัวให้นะครับเด้อ บาทนี้พ่อไสวคนเดิมกะ สิมาจับตัวเลขอยู่ ที่กับองค์พระคันธราชนะครับเนาะ องค์พระคันธราชว่าเฮาสิจับตัวใดไปใส่แน่คือ องค์พระคันธราชนี่ก็สิมีตัวเลขอยู่ให้เห็นนะครับว่าคือสิเป็นเลข8นะครับเด้ออยู่ผ่าผูกแอวเพิ่นนะครับเอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับว่าเลข8อยู่ไสเอาคักๆนะครับว่า นี่ครับ เลข8ของเพิ่นก็จะอยู่แอวเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นเลขที่อยู่เอวนะครับเนาะเป็นผ่าผูกแอวเพิ่นก็สิมีเลข8อยู่ตัวนึง มัดเอวไว้หันเป็นรูประฆังง่วมนะครับเด้อ รูประฆังง่วมลงมานะครับ <laughs> อันนี้คือว่าไทยแท้วะที่ ระฆังห่วมก็เป็นเลข8มัดลักษณะเป็นเลข8เนาะครับเนาะ ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าเป็นเลข8นะครับเนาะอยู่แอลเพิ่น บาดนี้เฮาได้เลข8อยู่แอลพระคันธราชแล้วหรือว่าปางขอฝนแล้วนะครับเฮาก็สิไปเอาเลขอยู่ไสแน่ใส่นะครับเนาะ เอาเลของค์ละโตละโตนะครับเด้อ บาดนี้เอาอยู่ไสว่าซั่นดิไป สิพาไปเอาเลขครับบาดนี้เอาใส่อีกเนาะครับเนาะให้มันเป็น3ตัวแล้วก็สิมาให้ตัดเหรียญ2ตัวนะครับเด้อ ให้ได้ตัดเหรียญ2ตัวเนาะเพราะว่าเขาจะไปเอา ใส่หลายๆมันหลายพอครับมันหลายมันหลายมันกะ เล่นยากก็เลยมันบ่มีเงินซื้อว่า <laughs> ผู้ทุนหน่อยเห็นบ่มีเงินซื้อเนาะครับเนาะ ผู้ทุนหลายก็ไข่แน่บ่ล่ะซื้อยายไปนะครับเนาะซื้อยายไปเรื่อยๆอันนี้ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวคนเดิมนะครับเอาบาทนี้ไปสีผ้าไปเอาตัวเลขเนาะครับเนาะ จูกับ พระพุทธรูปต่างๆครับ ไปตามพ่อไว้ไปครับตามพ่อไว้ไป อ่ะครับบาทนี้เอาว่าไปตามไปเนาะครับเนาะเอาว่าสิได้ตัวใดเอาอันนี้ก็คือพระนาคปกนะครับที่เว้าไว้นะครับว่ามันบ่มีเลขเจ็ดแต่ที่จริงแล้วพ่อไสวคนเดิมเข้าใจผิดว่าบ่มีเลขเจ็ดมันบ่แม่นครับ พญานาคเจ็ดเศียรนี่ก็เป็นเลขเจ็ดนะครับเด้อ พญานาคเจ็ดเศียรเป็นเลขเจ็ดแล้วเข้ามาก็ได้เป็น งวดที่แล้วเนาะครับเนาะว่ามีอยู่พญานาคเจ็ดเศียร แต่ว่ามีอยู่องค์นึงพญานาคเจ็ดเศียรว่าซั่น บาทนี้ มีอยู่นี่ทั้งหมด3องค์ผมเลยครับ พญานาคเจ็ดเศียรนะครับเนาะ3องค์สิบ73สะบ่แล้วสันว่าห้วยบ่แน่นอนล่ะครับบ่แน่แล้วครับเนาะ สิลงมาให้เด้อครับ73เด้อ <laughs> สิบ่ลงไปให้มันสิออกซะมันเว้าไปแล้วบ่ลงมาให้ออกนี่ปล่อยไว้เป็นคนจังซั่นในคันเว้าไปแล้วปุ๊บบ่ลงให้นี่ปุ๊บออกรถมันจะเป็นอีหยังเนาะครับเนาะ อ้าว73เนาะครับเนาะ73 37เอาลงอยู่ดอกครับลงให้อยู่ดอกขามันเป็น73เนาะเก็บออก71 72แล้วมันสิออก73หมด <laughs> ของแน่นอนของบ่แน่นอนเป็นของที่แน่นอนนะครับเนาะไป เอาอยู่ใส่เลขครับมา สีผ้าไปเอาอยู่หลังใส่วัฒนะ หลัง พระทิพเนตรนะครับเด้อ หลังพระทิพเนตรที่มีเลข3ตัว1ตัวบักนี่นึงครับ เอ้าอยู่ใส่วัฒนะไปพูดเลยครับเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเราสิตั้งกล้องให้เข้า ครับ บาทนี้เห็นแล้วเนาะครับเนาะ เลข3ตัวบักใหญ่เลยครับบาทนี้เห็นบ่ครับเอา อันนี้คืออยู่ ด้านหลังของพระทิพเนตรนะครับเด้อเลขด้านหลังของพระทิพสีมีเลข3ตัวบักใหญ่หนึ่ง เจียวใสๆว่าท่านว่า ห่วย สีบัวใส เอาพญานาคใส่น้ำบ่อล่ะครับวะห่วย เอา พญานาคใส่น้ำก็สิ7337ทนแล้วเนาะ <laughs> ตาบ่แมนนะครับเด้อพอสวัยสิจับใส่คือเลขโตหนึ่งอีกต่างหากนะครับเนาะ คือสิบ่ใส่พญานาคหรอกแม่นบ่ เอา คิดก่อนครับคิดก่อน คิดจังได <laughs> เลข3ก็งามแท้แหละครับตัวใหญ่งามแท้เนาะเลข3ก็ได้เนาะงามอีหลีเด้เลข3ตัวนี้นะครับเนาะ อยู่หลังทางกลางอนพระทิพเนตรนะครับเด้ออันนี้คือเลข3เนาะครับเนาะ จับมาแล้วก็ได้83แล้วเนาะครับเนาะ83แล้วเอา3ตัวให้มันได้3ตัวนะครับเนาะ ใส่3ตัวเข้าไป ใส่3ตัวเข้าไปแล้วก็ไปตัดเลน2ตัวนะครับเด้อ เสียดไว้ให้2ตัวนะครับเนาะ เอาอันนี้คือ เลขอยู่กับ พระ ทิพเนตรแล้วก็ปางคันธราชขอฝนนะครับเนาะ ปางคันธราชขอฝน จับใส่เป็นเลข3ตัวตัวที่3อยู่ไสว่าท่านว่า ตัวที่3สิพาไปเอาบัตรนี่ครับไปตามพอสมัยคนเดิมไปครับสิเอาตัวที่3ใส่แล้วก็เข้ามาตัดเลน2ตัวเอานะครับเนาะ เฮ็ดไว้หลายตัวหลาย มันสิ มีเงินซื้อบ่ทัน <laughs> มีเงินซื้อบ่พอ <laughs> เอาแค่3ตัวเนี่ยตัดเลน2ตัวเอานะครับมันง่ายๆเนาะครับไปเอาตัวที่3ใส่บัตรนี้ครับ เอาตัวที่3นี่พอสมัยคนเดิมสิเอาเลขเก้าใช่ไหมครับเด้อ เอาเลขเก้าใช่เนาะ ยาวหลายๆมันที่ มันสิบ่มีเลข <laughs> สิบ่มีเงินซื้อ <laughs> เอาเลขเก้าใส่เนาะครับเนาะเลขเก้าอยู่นี่นะครับตัวบักใหญ่ๆนี่แหละเนาะครับเนาะเป็นเลขเก้าที่มองเห็นในตัวใหญ่น่ะใส่ครับ เอาเป็นว่าเป็น839นะครับเด้อ839นะครับ8อยู่ประคันตราช3อยู่หลังที่พระพิฆเนศนะครับเนาะ9อยู่ด้านหน้าเป็นคล้ายๆว่าอยู่เทิงหมอนนะครับเด้อเป็นเก้าอยู่เทิงหมอนนี่เนาะตีเป็น839หรือ938นะครับเนาะแล้วก็ สิให้ตัดเหรียญ2ตัวเอาคือ9339แล้วก็3883นะครับเด้อ ขั้นบ่มัก8998ก็บ่เอาก็ได้นะครับแต่ว่าสีลงมาให้อยู่คามันออกนะครับเนาะ ก็สีลงเลขไปอีกจุดหนึ่งคือ7337นะครับเลข2ตัวนะครับเนาะสีมีอยู่น้ำกันหลายหลายตัวอยู่กับกลับไปกลับมากับสีหลายครับขั้นบ่กลับ ลงให้บ่กลับเลยค่ามันออกตัวกลับเป็นไงครับ ปฏิว่าว่าถือปฏิว่าเจ้าส่งให้ตัวนั้นคอยซื้อตัวนั้นมันว่า เอาสีลงให้นะครับเนาะลงเอาแบบไปกลับพร้อมนะครับไปกลับพร้อมมันเรียบร้อยเลยให้มันได้พร้อมๆกันไปนะครับเนาะก็ซื้อกันไปนะครับคันบ่มักตัวไหนเฮาก็ตัดออกนะครับเด้อบ่แม่นลงไป10ตัวก็ซื้อ10ตัวนี้บ่แม่นเด้ครับ คันหลายปานนั้นก็บ่มีคนซื้อเด้บ่มีเงินซื้อเด้พอไสวคนเดิมก็บ่มีเงินซื้อเด้ครับเพราะว่าตั้งแต่ผู้ชมนะครับเนาะ FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวคนเดิมนะครับเด้อเพื่อสิเป็นกำลังแรงใจฮึดสู้ต่อไปนะครับเนาะแล้วก็อาจจะลืมขอสำคัญก็ใส่มือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปมองหัวปุ่มมือสี่ขึ้นนะครับครับเด้อจิ้มลงครั้งเดียวนะครับบ่ต้องจิ้มหลายหรอกครับจิ้มลงครั้งเดียวน้อยๆครั้งปั๊บทีเดียวนะครับเนาะขอคนละครั้งครับขอคนละครั้งนะครับเนาะอันนี้คือความอ่อนวอนของจากปากพ่อไสวคนเดิมนะครับเนาะอันไกอ่อนวอน FC ทุกท่านนะครับขอเพียงกำลังแรงใจเท่านั้นครับหากอยากขออย่าลืมขอสำคัญก็อย่าลืมครับแชร์ไปนะครับเพื่อสิเป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกท่านนะครับนั่นแหละครับ เพราะว่าเฮาแชร์ไปปุ๊บเฮาก็ได้บุญของเฮาอีกทีนึงนะครับเป็นสะพานบุญไปเรื่อยๆครับสะพานบุญของเฮาก็สิได้ อยู่มั่นคงนะครับเนาะน้ำพัดก็สิบ่พัง ลมพัดก็สิบ่โยนนะครับเนาะเพราะว่าเฮาเป็นสะพานบุญผู้นั้นค้ำผู้นี้ค้ำสะพานก็สิแข็งแกร่งนะครับเนาะเป็นสะพานบุญที่แข็งแกร่งก็โชคลาภบังเกิดเฮาก็สิบ่สะดุดนะครับเนาะสิไหลเข้ามาตลอดเวลามันก็สิบ่สะดุดนะครับ มันก็จะขีตนี้นะครับเรื่องการทำบุญนี่ทำแบบใดมันก็เป็นทำบุญได้เบิดนะครับเนาะ ว่าเพียงแต่ว่าเฮาสิทำบ่นั่นนะครับเนาะคันเฮาบ่ทำคันเฮาบ่เฮ็ดบุญก็บ่บังเกิดเด้อครับเด้อก็สิบ่บังเกิดแก่ตัวของเฮาเองครับบ่ได้บังเกิดแก่ผู้อื่นนะครับเฮาทำหักไดนะครับเนาะอันนี้คือการทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเจ้าของเองครับ สร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของได้มาก บ่เป็นของผู้ใดหรอกครับเป็นของเจ้าของหั่นล่ะครับที่พ่อไสวเว้าจำนี่ก็อยากให้ FC ของร่ำรวยๆนะครับเนาะเพราะช่วงนี้ก็เป็นโควิดนะครับหน้านี้หน้าฝนบ่ต้องไปไสมาไสนะครับอยู่กับบ้านครับที่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กับคลิปใหม่ๆก็สิส่งตรงถึงบ้านท่านอยู่ตลอดเวลานะครับเด้อ การเดินทางหน้าฝนมันก็ลำบากนะครับเนาะเดินไปทางไปไสมาไสมันก็ลำบากเอาอันนี้คือเป็น คลิปใหม่ๆนะครับเนาะคือเข้ามาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ